สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วเนาะเป็นการเฉลยนะคะ เฉลยแนวข้อสอบ Pre-NT นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะ ข้อที่ 21 ถึง 30 ค่ะ มาเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าจ้า เขาบอกว่ามีรูปภาพมาให้นะคะ ในข้อ 21 ค่ะ แล้วเขาถามว่า ข้อใดบรรยายภาพได้เหมาะสมที่สุด ง่ายมาก มีรูปสุนัข มีรูปน้องแมว มันอาจจะไม่ชัดอะเนาะ อันนี้ตอบได้เลยค่ะ น้องแมวกินนมแม่สุนัขค่ะ ใครตอบถูกติ๊กถูกได้เลยจ้า ต่อไปค่ะ ข้อ 22 ค่ะ ข้อ 22 อันนี้ก็ไม่ค่อยชัดนะครูขอโทษที เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร พอไปถ่ายเอกสารเยอะๆอะมันก็ไม่ค่อยติดอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ครูออยขอโทษด้วย เด็กๆก็เขียนตามครูออยเลยแล้วกันนะคะอ่ะด้านบนค่ะ เขียนว่าเป็นสหกรณ์ใช่ไหมคะ ด้านข้างๆเป็นห้องน้ำ ลงมาเป็นอาคารหนึ่ง ต่อไปเป็นสนามปูน เป็นสนามหญ้า แล้วก็เสาธงค่ะ เขาถามว่าข้อ 22 เขาถามว่าสนามปูนอยู่ทางทิศทางใดของเสาธงค่ะ ทิศในที่นี้เขาเขียนให้เราอยู่ตรงนี้ค่ะ แอบไว้ให้เราอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือทิศเหนือใช่ไหมคะ ตรงข้ามกับทิศเหนือในที่นี้ก็คือทิศใต้ใช่ไหมลูก ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าสนามปูน นี่สนามปูนอยู่ตรงนี้จ้ะ <gasps> ไม่ใช่สิ อันนี้ไม่ใช่สนามปูนสิ อันนี้มันสนามหญ้าครูขอโทษค่ะ สนามปูนอยู่ด้านบน คืออันนี้ค่ะ สนามปูนค่ะ ฟึบ ส่วนอันนี้คือเสาธงค่ะ จุดของเสาธงกับจุดของสนามปูน เขาบอกว่าอยู่ทางสนามปูนอยู่ทางทิศทางใดของเสาธงอยู่ด้านบนนี้แสดงว่าอยู่ทางทิศเหนือค่ะ ใครตอบทิศเหนือถูกต้องจ้า ต่อไปข้อ 23 ค่ะ 23 เขาบอกว่าคำในข้อใดใช้ตัวการันต่างจากพวก เรามาดูทีละตัวเลยค่ะ ข้อ 1 วันเสาร์ค่ะ ใช้รอเรือใช่ไหมคะ รอเรือกับไม้ทันฆาตก็คือรอเรือเป็นตัวการันนั่นเอง ต่อไปข้อ 2 วันอาทิตย์ค่ะ ยอยักษ์การันค่ะ ข้อ 3 ค่ะ รอเรือ ข้อ 4 รอเรือตอบง่ายๆ วันอาทิตย์นี่ค่ะ ยอยักษ์ค่ะ นอกนั้นใช้รอเรือหมดเลย ต่างจากพวกก็คือแตกต่างกันเนาะ ต่อไป 24 ค่ะ จากประโยคต่อไปนี้ข้อใดคือคำวิเศษค่ะ เด็กๆจำคำวิเศษได้ไหม ที่ว่าเมื่อวานที่ครูออยบอกว่าข้อใดคือประโยค ประโยคจะมีประธานบวกกริยา หรือประธานบวกกริยาบวกกรรม ถูกไหมคะ ส่วนคำวิเศษเราจะใช้ขยาย ขยายอะไร ขยายคำนาม ขยายกริยา ขยายกรรมนั่นเองอ่ะทีนี้มาดูว่าส่วนไหนคือขยาย มาแยกทีละส่วนค่ะ เขาให้ประโยคมาบอกว่า แมวตัวนี้มีขนนุ่ม ถามว่าอะไรเป็นประธาน เด็กๆดูแล้วรู้ไหมว่าอะไรเป็นประธาน ใช่เลยค่ะคำว่าแมว แมวนะ แมวเท่ากับประธาน เอาออกไปแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ค่ะคำว่าตัวนี้เป็นส่วนขยายคำส่วนขยายค่ะ ส่วนขยายคำว่าแมวค่ะว่าไม่ใช่แมวตัวไหนนะ เป็นแมวตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นคำวิเศษขยายค่ะ แต่ว่าเอ๊ะในนี้เขาไม่มีคำว่าตัวนี้ ไม่เป็นไร รอค่ะ ต่อไปคำว่ามี มีคือคำกริยาค่ะ ขนในที่นี้ก็คือกรรมใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นคำนามเนาะ ส่วนคำว่านุ่ม นุ่มในที่นี้คือคำวิเศษมาขยายคำว่าขนค่ะ ว่าลักษณะคือนุ่มนะขนของแมวตัวนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ นี่แมวตัดทิ้งค่ะ มีตัดทิ้งค่ะ ขนตัดทิ้งค่ะ ตอบข้อ 4 ค่ะ นุ่มค่ะ ต่อไป 25 ค่ะ 25 เขาบอกว่า ฉันคิดว่าเราจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มีเงินในกระปุกเพิ่มขึ้น กระปุกในที่นี้มีความมีในกระปุกในที่นี้เป็นคำชนิดใดค่ะ เขาบอกว่ามีคำนาม คำกริยา คำสรรพนาม คำวิเศษ เงินในกระปุก กระปุกในที่นี้เป็นคำนามค่ะ เพราะเขาบอกถึงสิ่งของ กระปุกเป็นสิ่งของใช่ไหมคะ ถ้าตอบคำกริยาก็ไม่ได้ ไม่ใช่อาการการกระทำค่ะ บอกคำสรรพนามก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่คำที่ใช้แทนคำนาม เพราะมันเป็นคำนามอยู่แล้วเนาะ คำวิเศษก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ขยายอะไรเลยค่ะ ง่ายจัง ใครถูกนะคะ เด็กๆติ๊กอย่าลืมนะ เด็กๆอย่าลืมติ๊กถูกถูกถูกไว้นะคะ ต่อไปค่ะ มาเขามีข้อความมาให้ค่ะ แล้วเรามาตอบคำถามข้อที่ 26 ค่ะ เขาบอกว่า เจ้าโต้งเป็นพี่ใหญ่มีน้ำใจดูแลน้อง ทุกวันจำเป็นต้องคอยจ้องมองความปลอดภัย ด้วยเหตุไม่มีแม่ลำบากแท้แม่จากไป งูเขียวตัวยาวใหญ่กัดแม่ไก่ตายทันที น้องๆร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่นอนเงียบไม่ใยดี โต้งรู้ว่าแม่นี้วายชีวีหนีลูกยา ร่างแม่ที่แน่นิ่งโต้งก็ยิ่งเศร้าอุรา เขานำแม่นั้นหนาฝังกายาในผืนดิน หน้าที่ดูแลน้องกินนอนต้องปกป้องสิ้น คุ้ยเขี่ยอาหารกินเป็นอาจินตลอดมา เด็กๆจำคำนี้ได้ไหมคะ อาจินเนี่ยค่ะ อาจินในที่นี้แปลว่าประจำค่ะ อ่ะทีนี้มาดูค่ะ ตัวละครถ้าครูออยบอกว่าให้เด็กๆลองจับใจความเด็กๆจำได้ไหมว่าครูออยให้จับใจความยังไง ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เอามาดูค่ะ อันนี้ตัวละครอันแรกของเราคือเจ้าโต้งใช่ไหมคะ เอ๊ะ เจ้าโต้งเป็นใครอะ เขาบอกว่าเจ้าโต้งเป็นพี่ใหญ่ดูแลน้องทำไมต้องดูแลน้อง เพราะงูเขียวตัวยาวใหญ่กัดแม่ไก่ตายทันที แสดงว่าเจ้าโต้งในที่นี้ต้องเป็นลูกของแม่ไก่ แสดงว่าเจ้าโต้งคือ ลูกไก่ลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้มาดูค่ะ บอกว่าเจ้าโต้งต้องดูแลน้อง เพราะว่าแม่ตายไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าโดนงูเขียวมันเป็นยังไงกัดเนาะ ทีนี้บอกว่า นี่ค่ะคำนี้ค่ะคำว่าวายชีวีคำนี้ค่ะ แปลว่าอะไรเอ่ย ชีวี แปลว่าชีวิตใช่ไหมคะวายชีวี แปลว่าตายค่ะ แม่นี่ตายแล้วร่างแม่เขาแน่นิ่งมากเลยโต้งก็เลยเศร้าอุราอุราในที่นี้แปลว่า อกนะคะ เศร้าอุราในที่นี้คือเศร้ามาก เศร้าอกเศร้าใจมากคำว่ากายาค่ะ เด็กๆลองปิดสระอาด้านหลังคำว่ากายา แปลว่า กายค่ะ ร่างกายค่ะ นอกนั้นอ่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ นอกนั้นง่ายๆหมดแล้วจ้ะลูก อ่ะก็คือง่ายๆเลยก็คือตัวละครของเราก็คือเจ้าโต้งใช่ไหมคะ แม่เนี่ยโดนงูกัดตาย กัดตายในที่นี้แล้วทำยังไงต่อไป คนเขาก็เอาร่างของแม่เอาไก่ที่ตายแล้วเนี่ยแม่ไก่ที่ตายแล้วเนี่ยเอาไปฝังใต้ดินใช่ไหมคะเอาไปฝังในดินไม่ใช่เอาไปฝังใต้ดินเอ้ยฝังในดิน แล้วก็โต้งเนี่ยเลยต้องมีหน้าที่ดูแลน้องๆค่ะ แล้วก็คอยช่วยน้องเขาเรียกว่าอะไรกินนอนหรือว่าคุ้ยเขี่ยอาหารก็ต้องปกป้องตลอดมาเป็นประจำตลอดมาค่ะ เขาบอกว่าข้อ 26 ค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่อ่านนี่คืออะไรค่ะ อ่ะ1ค่ะ พี่ที่ดีต้องช่วยดูแลน้อง ต้องดูแลน้องช่วยแม่ค่ะมีคำว่าดูแล มีคำว่าช่วยแม่ อ่ะได้ ถือว่าดี ติ๊กไว้ก่อน 2น้องๆคนเชื่อฟังพี่ อันนี้ในนี้ไม่มีกล่าวถึงน้องๆนะ มีแค่คำนี้ มีแค่ตรงนี้ว่า นี่ค่ะ น้องๆลองเจี๊ยบเจี๊ยบแม่นอนเงียบไม่ใยดี อันนี้แสดงว่าเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะคะ ตัดทิ้งค่ะ พี่น้องควรรักกันและเชื่อฟังกัน อันนี้เดี๋ยวรอก่อนค่ะ ยังไม่มั่นใจ ถือว่าเนี่ยเห็นไหม เขาบอกว่าโต้งต้องมีหน้าที่ดูแลน้องเห็นไหม อันนี้รอก่อน เมื่อไม่มีแม่แล้วต่างคนต่างอยู่ อ้าวไม่ใช่เลย เพราะอันนี้โต้งคอยดูแลน้องอยู่ค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะว่าข้อ 1 กับข้อ 3 2 ข้อนี้เราตัดทิ้งไปแล้วนะ ข้อ 2 กับข้อ 4 เราตัดทิ้งไปแล้ว เรามาดู 2 ข้อนี้ อันไหนที่ควรที่จะเป็นคำตอบมากที่สุด มีความถูกต้องมากที่สุด ต้องดูคำนี้ค่ะนี่ค่ะ ช่วยดูต้องดูแลน้องช่วยแม่ เพราะว่าอะไรคะ นี่แม่ไก่ตายแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะ เราจะต้องตอบในข้อที่ 1 จ้า ใครตอบเท่า 1 ถูกต้องเลยค่ะ ถามว่าพี่และน้องควรรักกันและเชื่อฟังกัน อันนี้ทำไมครูออยถึงยังไม่เอา เพราะอันนี้ค่ะ ควรรักกันและเชื่อฟังกัน ถามว่าในนี้ยังในข้อความด้านบนเขายังไม่ได้บอกอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราดูจากข้อที่ 1 พี่ที่ดีต้องดูแลน้องนี่ค่ะ เขาก็ช่วยกันดูแลน้อง มีเขาเรียกว่าอะไรคำสำคัญหรือ keyword อยู่ให้ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 26 ตอบ 1 จ้า ต่อไป 27 ค่ะคำที่ขีดเส้นใต้ข้อใดอ่านจากพวกค่ะ มาดูอันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือคำพ้องรูปเห็นไหมคะ เขียนคำว่า เพลา สามารถอ่านได้ว่าเป็นเพลา หรืออ่านเป็นคำว่าเพลาก็ได้ เด็กๆจำได้ไหมเนี่ย ถ้าเพลาในที่นี้เราหมายถึงเวลาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเพลาในที่นี้หมายถึงว่า ดุมล้อรถนะคะ ไอ้ตรงที่อยู่ตรงกลางอะเนี่ยสมมุติว่านี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยล้อเกวียนใช่ไหมมันจะอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะไอ้จุดดำๆเนี่ยค่ะ ใช่ไหมมันก็คือดุมล้อเนี่ยค่ะนะอ่ะมาดูกันค่ะ ข้อที่ 1ทำไมเขามาเพลานี้ อันนี้อ่านว่าเพลาจ้ะอ่ะดูต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เขาเปลี่ยนเพลารถใหม่ อันนี้อ่านเพลานะคะ มีคำว่ารถให้ด้วยง่ายมากเลย ขาวมาเพลาเย็น อันนี้บอกเรื่องเวลาค่ะ เหมือนข้อที่ 1 เลยครูออยเริ่มจะได้คำตอบแล้วล่ะ พระภิกษุฉันภัตตาหารเพลาเช้า เด็กๆเห็นคำตอบครูออยยังคะว่าอยู่ตรงไหน ใช่แล้วค่ะ อยู่ข้อที่ 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ ง่ายมาก ใครที่ถูกต้องนะคะ ติ๊กถูกได้เลยจ้าเอามาใกล้แล้วใกล้ข้อเกือบสุดท้ายแล้ว ข้อ 28 ค่ะ ข้อใดอ่านออกเสียงเหมือนคำที่ขีดเส้นใต้ค่ะคำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่ากริดใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านออกเสียงคำว่าอังกฤษเราอ่านเป็นออะงออังกรออิดอกริดเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องออกเสียงเป็นรอรือตัวนี้เราต้องออกเสียงเป็นนี่ค่ะ มาดูอันแรกค่ะ อันแรกออกเสียงเป็นอะไรคะเด็กๆคะ คำนี้ออกเสียง โอ้ หัวเขียนผิด ขอโทษค่ะ จริงๆมันใช้ลอลิงไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องออกเสียงเป็นรอเรือเนาะ ว่าไปเขียนเป็นลอลิงเฉยเลย เอาใหม่ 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 คำนี้ค่ะ เราจะต้องเขียนเป็นคำว่า คำอ่าน เอาคำอ่านของเรานะคะ คำนี้เราต้องอ่านว่ารอเออกอ เลิกค่ะ อันเนี้ยเคยทำไปแล้วเนาะ ถ้าเด็กๆที่ทำชุดที่1ไปแล้วเด็กๆจะจำได้ ต่อไปคำนี้ค่ะ อ่านว่า ฤษีค่ะ คำนี้อ่านว่า พฤกษ์ และสุดท้ายอ่านว่า ฤทธิ์ คำไหนที่ออกเสียงได้เหมือนกับคำว่าอังกฤษตอบคำว่าฤทธิ์ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 29 ต่อไปค่ะ มาดูกันค่ะ ข้อใดอ่านคำควบกล้ำต่างจากข้ออื่นค่ะ เด็กๆจำได้ไหมควบกล้ำค่ะ ควบกล้ำจะมีพยัญชนะต้นทั้งหมด2ตัวค่ะ จะเป็นพยัญชนะต้นตัวแรกจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ พยัญชนะต้นตัวที่2จะเป็นรอเรือ ลอลิง และวอแหวนค่ะ ต้องมีพยัญชนะต้น2ตัวเนาะ มาดูอันแรกค่ะ คำว่าจริงไซเวลาเราอ่านคำว่าจริงไซเราอ่านว่ายังไงลูก ว่าขอเปลี่ยนสีหน่อย คำว่าจริงไซนะคะ คำแรกเลยเราจะอ่านเป็นจอ อิ งอ จริง ซอไอไซไซไม่โทไซทำไมถึงอ่านจริงไซแบบนี้ เพราะมันเป็นคำควบไม่แท้ค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ คำว่าแพรวพราว อ่านออกเสียงเป็นพรอแอวอแพรวพรออาวอพราว เพราะอะไร เพราะมันเป็นคำควบแท้ค่ะ เห็นไหม พอพานรอเรือ พอพานรอเรือ นะคะ ต่อไปคำที่สามของเราค่ะ กวัดแกว่ง อ่านเป็นกวอะดอกวัด กวแองอแกวง แกวงไม่เอกแกว่ง เป็นคำควบแท้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราไม่อ่านออกเสียงคำควบ เราจะอ่านเป็นกอะดอกัด กแองอแกง แกงไม่เอกแก่ง กัดแก่ง ไม่ได้นะ ต้องอ่านเป็นกวอะดอกวัด แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ อันนี้กวนะ ข้อที่4ค่ะ ขอไข่ค่ะ ขอไข่ลอลิงค่ะ ควบกล้ำกันกับกอไก่ลอลิง ควบกล้ำกันค่ะ คือคำว่าขอรออาดอ ขลาด กับคำว่ากอรออัว กลัว อ่านทั้งสองคำเลย แสดงว่าเป็นคำควบแท้ เพราะฉะนั้นข้อใดอ่านคำควบกล้ำต่างจากข้ออื่น ตอบข้อที่ 1 ค่ะ เพราะข้อที่ 1 เป็นคำควบไม่แท้อันเดียวเลย ที่ไม่ต้องออกเสียงรอเรือ ไม่ต้องออกเสียงลอลิง ไม่ต้องออกเสียงวอแหวน เอ๊ะ เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้แทนที่ว่าจะอ่านจอรออีงอ จริง อย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาไม่อ่าน เพราะฉะนั้นเป็นคำควบไม่แท้อันเดียว ตอบข้อที่ 1 จ้า ใครถูกติ๊กถูกได้เลย ต่อไปข้อที่ 30 ค่ะ ข้อใดเป็นคำควบแท้ทั้งหมดค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ข้อที่ 1 อ่านว่า เพราะพริ้ง อันนี้เป็นคำควบแท้ค่ะ คำที่ 2 ค่ะ ปราดเปรียว อันนี้เป็นคำควบแท้ค่ะ ข้อ 1 นี่สามารถตอบได้แล้วนะ แต่ติ๊กเอาไว้ก่อน มาดูข้ออื่นเพื่อตรวจทานเพื่อความรอบคอบของเราก่อน คำที่ 2 ค่ะ คำว่า ทรุดโทรม ทำไมถึงอ่านทรุดโทรม เพราะทรออ่านออกเสียงเป็นซอ อันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรคะ คำควบไม่แท้นะคะ อันนี้คำควบไม่แท้ ส่วนคำว่าของกลาง เด็กๆเห็นคำว่าของกลางไหมคะ ของในที่นี้ไม่ใช่คำควบแท้นะ ของในที่นี้เนี่ยเป็นคำปกติธรรมดา เพราะเด็กๆสังเกตดูจะมีแค่พยัญชนะต้นพยัญชนะเดียว เห็นไหมคะ ตัวเดียว แต่คำว่ากลางค่ะ ต้องออกเสียงลอลิงด้วย อันนี้ถือว่าเป็นคำควบแท้ค่ะ แต่ว่าคำว่าทรุดโทรมไม่ใช่ อย่าโดนหลอกนะ ต่อไป เศร้าโศก คำว่าโศกไม่ใช่สิ คำว่าโศกไม่ใช่นะคะ คำว่าเศร้าอะได้ค่ะ คำว่าเศร้าในที่นี้ค่ะเด็กๆคะ บอกได้เลยว่าคำว่าเศร้าไม่ใช่ เพราะว่าคำว่าเศร้าในที่นี้สรอค่ะ เราอ่านออกเสียงเป็นสอเสืออย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าไม่ใช่ เพราะเป็นคำควบไม่แท้จ้ะ ส่วนคำว่าประกาศ คำว่าปรอประได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ พลาดพลั้งค่ะ พลาดพลอได้ค่ะ คำว่าพลาดกับคำว่าพลั้งได้หมดเลยค่ะ คำว่ากระอันนี้ก็ได้นะ แต่คำว่าทรวงไม่ได้ค่ะ ทำไมคำว่าทรวงไม่ได้คะ ทรอไงคะ เห็นไหม ทรออ่านออกเสียงเหมือนซอโซ่ค่ะ เพราะฉะนั้นอันที่ถูกต้องที่สุดคือข้อที่ 1 ค่ะ ใครถูกติ๊กถูกนะคะ แล้วรวมคะแนนด้วยค่ะ ใครได้ 10 เต็ม 10 รวมคะแนนเหมือนครูออยเลย แล้วเด็กๆกดไลค์ให้ตัวเองได้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ 10 เต็ม 10 ส่วนใหญ่ครูออยจะเห็นนะว่าเด็กๆตรวจกันมาแล้วเด็กๆจะได้ 7 ได้ 8 ได้ 9 โอ้ย ครูออยดีใจแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาฝึกด้วยกัน และรับรองเลยว่าเด็กๆจะต้องทำได้อย่างแน่นอน อ้าว มาเตรียมตัวเลยจ้ะ อันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยว่าเด็กๆก็จะแบบว่า พยายามกันดีมากเลย ในห้องเรียนนะ ใน 3 ห้องเรียนเลยทั้งทับ1ทับ2ทับ3เลย นี่ เด็กๆส่งภาพมาครูก็จะเอาภาพมาแปะให้ในนี้นะคะ ดูเด็กหญิงเจเจ <laughs> น่ารัก นี่ นอนทำครูออยก็ไม่ว่านะ นั่งทำก็ไม่ว่าแต่ตีลังกาไม่ได้นะคะลูก นี่ น่ารัก ตั้งใจกันเชียร์เด็กชายเพนตั้งใจมาก นี่ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า